นายพิธพร วิพิธกาญจน์ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ และประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับเกียรติเป็นผู้ถอดมงคล ให้แก่นักมวยเยาวชน คมเดชเบเทอร์คองเกอร์ยิม จังหวัดเพชรบูรณ์ ขึ้นชกกับเพชรโพงามสายัณยิม ณ สนามมวยนานาชาติรังสิต ในรายการมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ทุกวันศุกร์ โดยร่วมกับค่ายมวยส.พิชิตศึก อำเภอบึงสามพัน มีนางสาววิจิตราแก้วมาเป็นหัวหน้าค่าย ทั้งนี้รายการดังกล่าวมีนักมวยดังระดับประเทศขึ้นชกจำนวนหลายคู่ โดยนายพิธพร วิพิธกาญจน์ กล่าวว่าในฐานะตนเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน เล็งเห็นว่ามวยไทยสามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือหลอมผู้คนที่แตกต่างหลากหลายได้ ไม่เฉพาะชาวไทย รวมทั้งชาวต่างชาติที่สนใจมวยไทยด้วยเช่นกัน การชกมวยเป็นการเอาเด็กมาเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัวไปพร้อมกับการรู้พิษภัยของยาเสพติด ทำให้มีเด็กที่ทราบข่าวได้มาร่วมกันฝึกมวยจำนวนมากขึ้น โดยมีครูใจส.พิชิตศึกเป็นครูฝึก พร้อมคณะผู้ช่วยฝึก ตนจึงอยากชักชวนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาร่วมสนับสนุน สร้างทัศนคติที่ดีของคนรุ่นใหม่ในชุมชนท้องถิ่น ต่อกีฬามวยไทย ร่วมเชียร์สร้างแรงบันดาลใจในการเป็นนักมวยให้กับเยาวชนในท้องถิ่น และเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนให้รู้จักกีฬามวยไทย รู้จักศิลปะมวยไทย อีกทั้งยังจะเป็นการกระตุ้นส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนทั้งชายและหญิงของจังหวัดเพชรบูรณ์ หันมาสนใจกีฬามวยไทย เพื่อก้าวสู่การเป็นนักมวยอาชีพได้ และพร้อมที่จะก้าวไปเป็นแชมป์กีฬามวยในระดับโลกในอนาคตอีกด้วย